ครับกราบสวัสดี FC แฟนครับผู้รับชมทั่วโลกที่เคารพรักทุกท่านครับ ในประเทศต่างประเทศก็ดีเนาะครับกลับมาผมมาพ่อครับสามทิดชาแนลเท่าไต้เขียวไต้หยองนุ่มเฮือครับ ครับมื้อนี้สามทิศสิพามาบ้านงานครับมาซอยการซอยงานเพิ่นครับ สิพามาเบิ่งเพิ่นเตรียมการเตรียมงานครับมื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มครับ มื้ออื่นจังสิเป็นมื้อโฮมมื้อร่วมเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับ นี่แหละครับบ้านงานก็ได้ บ้านพ่อฮักนี่แหละครับบ้านคุณพ่อสมเพชรเฮ็ดทำบุญอุทิศของคุณพ่อสมเพชรเนาะครับสมเพชรพ้นเท้าของเฮานี่แหละครับ ไปผมสิพาเข้าไปในข้างในครับ ตอนนี้ทาง ผู้เฒ่าผู้แก่ทางแม่บ้านมันก็กำลัง ห่อข้าวหมกข้าวต้มเนาะครับอันนี้มันก็กำลังเฮ็ด ทางหมากเศร้าเฮาเนาะครับ กำลังจัดเตรียมสถานที่ครับ มืออื่นเนาะครับเป็นมือร่วม นี่นะครับคุณแม่เฮา มันกำลังสิเฮ็ดขันหมากเบงครับ นี่ครับ มันกำลังห่อข้าวต้มขนมแล้วครับนี่ อะไรย่ายไล่ไปใช่ละ ย่ายไล่โอ้ย่ายไล่เราอยากออกกล้องเนาะ มื้อนี้เรา พักเราหยุดครับ ละเจียงหน่อยเฮาอยู่ใส่น้อยแย่งหน่อยเฮานี่ แย่งหน่อยสาวแหล่บ้านหน้านี่ดิ ครับ
เขาจะสาวแหล่บ้านหน้าติ
ห่อข้าวหมกข้าวต้มครับ ผลละมือโฮมกับมืออื่นผลละครับ เมดบ้านครับมื้อนี้มาซอยกันเมดบ้านครับ เดี๋ยวสิพาไปทาง ครัวแม่ครัวเฮาครับ ไอ้คุณแม่กับมดวันกับมาตัวนี้ครับคุณพ่อไปใส่คุณพ่อป๋าไปใส่ ถามผู้อีกแล้วบ่ ถามผู้อีกแล้วครับนี่แล้วครับอันนี้ที่เอาไปหนึ่งครับ หมกข้าวต้มเนาะ ไว้ถ้าต้อนรับพี่ต้อนรับแขกแล้วครับ อันนี้เจ๊แดงเนาะครับ เจ๊แดงง่วงงาม หาผู้ซอยวิทยาก่อน ผู้ซอยวิทยาครับ อ้าวไอ้ข่อยครับว่าท่านได้กินเขาอยู่ อีพี่ พี่ไงเอาครับพี่ไงเอา
กูเงินปกติอยากได้น้ำหัวกูนี่แม่กูได้เงินขาด
โอ้เจ๊เขียวเจ๊เขียว เจ๊เขียวเอาม่วงมากินได้ม่วงมาใส่ม่วงย่ำนี่ก็มี
รักมากครับ ลงม่วงไปรักไปรักของรัก ไปรักของยายแดงมา
คุณม่วงเจไม่รอด ซอยนี่ ไอ้พักไว้กินครับขนมเส้น คุณแม่ก็กำลังเลี้ยงข้าวหมกข้าวต้มเนาะครับ
รถรามรถราม
ความเที่ยงแห้งนานครับมื้อนี้ พาไปหาทิศละ ครับ เขาเป่าไฟ หน้าที่ไผหน้าที่มันครับ มื้อเช้าก็เฮ็ดหมูอยู่นี่แหละครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ ผมก็ย้านมันผิดกฎ เพิ่งผมก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยเพิ่นนำครับ ทิดหล่าก็กำลังสิเก็บสิเมี้ยนแล้วครับ เอาหมูตัวหนึ่งมาไว้ถ้าให้รับแขกพี่แขกน้องครับ เพิ่นมาห่อข้าวต้ม ช่วงบ่ายกินข้าวแล้วเฮาก็สิไปเอาเบิ่งแนวอยากแนวกินอีกเนาะ เพิ่นสิเอาเป็นเนื้อครับ
เนื้อสิงโตครับ
เป็นเนื้อสิงโต ทิดหล่าว่า ตามจุดประสงค์ของเจ้าภาพเพิ่นล่ะครับ
สิสั่งไว้ก่อนดอกนะ
ซองเพิ่นก็แจกบ่หลายดอกครับ ก็สิ 100 200 นี่ล่ะ อันนี้ทิดหล่ากำลังเตรียมหม่องไว้ครับ เฮาสิเอาอาหารช่วงบ่าย เป็นอาหารสิงโตมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะครับ ตอนนี้ทางพ่อครัวเฮาผู้ชายก็พักผ่อนอยู่ เฮ็ดหมูเฮ็ดหยังแล้วก็พักผ่อนกันครับ กินข้าวกินน้ำแล้ว ตอนนี้ก็ 4 โมงแล้วครับ ไปสิพาไปหาเจนี่สะดุ้งซิ่งเฮา เจนี่เรารับงานตัวครับ เจนี่ครับ เจแดงเฮารับงานครับ เพิ่นรับงาน เพิ่น
รับงาน
สาวใส่ค่ะ
สาวใส่ครับ เพิ่นสาวใส่
ล่างใส่
นี่ครับ เจนี่สะดุ้งซิ่ง นางเอกของช่องเฮาครับ
เฮ็ดได้ทุก
ล่างใส่วะนี่ เอาวะนี่
หน้าที่ไผหน้าที่มันครับ นี่ครับ เพื่อนสาวเจ้าภาพเฮาครับ เจ้าภาพ เจ้าภาพเพื่อนสาวครับ
ค่ะ มาเด้อ
เป็นบุญครับ มาเอาบุญเด้อ มื้ออื่นครับ มาเบิ่งหมอลำ มื้ออื่นสิมีหมอลำ มีแนวงานครับ เป็นหมอลำเนาะครับ เจ้าภาพเพิ่นจัดให้เต็มที่ครับ
ยาวหนาเด้อค่ะ
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ มาหาเจ๊หน่อยก่อน คนดังเนาะ คนดัง เอาไปนี่ไปนี่ เอาไปใส่หม้อไป เอาใส่อีกก่อน เอาใส่อีกก่อน ลงคลิปยาวเราย้ายยูทูบไปเบิ่งเลย เจ๊เสา เจ๊เสาคนสวย เจ๊เสาก๋วยเตี๋ยวแซ่บเฮา
จ้า จ้า จ้า
ไปครับ เอานี่ไปเพิ่นก่อน ครับ แม่ครัวกำลังเข้มงวดเนาะครับ ผู้เตรียมใส่ข้าวหมก ใส่ข้าวต้มก็กำลังเตรียมครับ นี่ไฟอาหารเนาะครับ เพิ่นก็นึ่งข้าวเป่าไฟเนาะ บางทีก็เตรียมเครื่องขนมจีนเนาะครับ น้ำยาก็กำลังเฮ็ดอยู่ครับ ทีมงานพร้อมครับมื้อนี้ มีความพร้อมครับในการจัดงาน คนละไม้ละมือเนาะ คุณพ่อคุณแม่เฮาครับ เฮ็ดกันไปเรื่อยอยู่ครับ ครับพี่น้องกับมาฮอดช่วงบ่ายครับ ช่วงเฮ็ดอาหารสิงโต ช่วงเช้าก็เป็นหมูนะครับ
ท่องนี่
บ่ายมาเพิ่นก็เฮ็ดเนื้อนะครับเจ้าภาพ
พันหนึ่งก็ซื้อท่องได้
เป็นเจตนารมณ์ของเจ้าภาพครับ เฮ็ดอาหารการกินเตรียมไว้สำหรับ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องมื้ออื่นครับ
คุณแม่ไทยเอาดิ ไปเบิ่งกันใน
นี่ครับ
พ่อเดี๋ยวกินกงแถวเขา
พร้อมเพรียงเฮียงยากันดีครับ
เออที่ซื้อเท่านี้แหละซื้อท่องนี่ ซื้อท่อง1,000แต่
ก็มีน้ำยาแน่นะครับ
หัวมาเอามีดตัดปั๊บขึ้นสั่งเลยแต่มึงเที่ยวไปใส่มึงบ่ได้ใส่กะสั่ง บนนั้นเจ๊กเอกสั้น
นี่พระเอกในงานครับ
โอ้ยมวนบ่มา
ครับผมครับ
มวนอีหลี
เหี่ยวเหี่ยว
ครับเอาหมูอยู่นี่ไง ลูกพี่อยู่โคราช มันอยากได้
มาฝากลาบซอยกันพี่น้อง
บ้านนี้ไปผู้บ่า
ยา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 
สินเชื่อเด็กบ่ผ่าน
พี่ยาพี่ยา
บ่มานี่
ไม่ได้เสียยาครับ
ผู้วิธีเขา ผู้วิธีก็หลายเลยผู้บ่านี่
นี่ไฟพอครัวนะครับ ทางแม่ครัวเพิ่นก็เตรียมการเตรียมงานข้างในเพิ่นแล้วครับ
ก็หารู้จริงคอย
งานมื้ออื่นครับ
ไปแสนสี่เป็น180,000ไปเก็บค่าบอกงานข่อยอยู่พุ่นอีก30,000 30,000เป็นเงินอีกหก
ครับหมอลำก็มาแล้วครับ หมอลำก็ตั้งเวทีแล้วครับนี่
เจ้าอย่านอนหลับไปบัดประตูเพิ่นไขอา
พระเทศลงกะ เพิ่น ขึ้นเลยครับประมาณบ่าย 2ครับบ่ายโมงกว่าบ่าย 2นี่แหละครับ ครับหมอลำ แต่ซ้ำนี่ครับ
คอยมวนนางฟ้ามาจูแขนพอ
สถานที่มันแคบครับปิดถนนเลยครับ
เรียกปลื้มทางแลนเมียน
เป็น พ่อได้ให้แท่บ้านมวลเนาะครับ
นะไป
เป็น
ถึงวันเปลี่ยนแปลนให้เงินนั้นได้สีตั้งให้ยาสิลง
งานบุญ ของพ่อลุงทิดลานี่แหละครับ
นะการหมอนไว้เจ้าจะสนปากคา
ทำบุญอุทิศหาพ่อลุงทิดลาเนาะครับเนาะ
การอ่อนมาเจ้าจะสนปากเขา
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งหมอลำน้ำกันครับใส่งังเว้นแดดๆเลยครับ
มาหอดหัวเราเจ้าอย่าไปรีซ่อนกาย
เดี๋ยวจังพอกันช่วง
ทั้งลูกหญิงลูกชายสมุลาเลนนั่งรอยกัง
ล่ำเนาะครับ เบื้องหลังครับนี่เบื้องหลังเบื้องหลังพอครัวเฮา
ทีมงานมันสามารถเป็นอาหารกูเลยว่าความไปเถอะความนี้พระเทศอยู่
ตอนนี้ได้นางเศร้ามีแห้ง กินน้ำบักตูมกันแล้วครับ คนนั่นกะห้างแน่แล้วล่ะครับแขกคนกะห้างแน่แล้ว มันเที่ยงแล้วเนาะครับ ช่วงเช้าๆก็บ่ได้ไทยพี่น้องเมืองครับค่ายากอยู่ นี่ทางครัวเฮาครับ ทำคนกะ มองล่างจานล่างยังครับ แล้วก็ล่าง เดี๋ยวยังไปพ้อกันช่วงลำเนาะครับเนาะ อันบ่นักน้ำยาก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอกช่วงลำ ว่าแต่ทิดหล่าบ่เอาน้ำบักตูมให้กินหลายก็สิ
คนที่มักนะที่เขามักเจ้าของเนี่ยว่า
ครับ
เขามาแล้วไปเคลียร์ทางไปอยู่หน้า บอกเพิ่นเขามา รถเพิ่นเป็นบ่ย่างมาเด้อ ไปเคลียร์ทางให้เพิ่นเข้ามา
ไม่
หมอลงมาแล้วผู้หลวง ไปเคลียร์ทางเพิ่นกำลังออกมา ไปนั่งขายอยู่ประตูพุ่น
เจ๊แดงอีหลอกงามเฮากำลังล้างถ้วยอยู่ครับ เอาครับ เดี๋ยวจังตะไปพ้อกันตอนหมอลำขึ้นฮ้านพุ้นเนาะครับเนาะ เอาบรรยากาศงานบุญพ่อลุงทิดหล่า ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนครับ ผมก็สิขอตัวพระเพิ่นก็สิมาแล้วครับ สิไปหาพระก่อน พระมาเทศน์ธรรมาสน์หนึ่งครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณผู้เข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเลยครับ คำบอกคำจากิริยาท่าทางอะไรบ่เหมาะบ่ควรครับ ขอโทษขออภัยเลยครับเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จั่งถ้าไปพ้อกันตอนลำเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ